การที่คนเป็นพ่อแม่มีลูกขึ้นมาหนึ่งคนน่ะ ลูกคนนั้นไม่ได้ belongs to แค่ครอบครัวอีกต่อไป เขาเป็นส่วนหนึ่งของสังคม
อืม
เขาเป็นคนที่จะเติบโตขึ้นมา แล้วก็จะมาทำสิ่งต่างๆ จะเป็นประโยชน์หรือจะทำร้ายต่อสังคมในอนาคตขึ้นมาได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย
อืม
มันจะไม่ใช่หยุดอยู่แค่ครอบครัวครอบครัวเดียว หรือสังคมเดียว แต่ว่ามันคือโลกนี้เมื่อมีเด็กเกิดขึ้นมาหนึ่งคน ช่วง preschool เป็นช่วงที่ต้องปลูกฝังเลยว่าคุณค่าของการมีชีวิตอยู่คืออะไร บทบาทของการที่เด็กคนหนึ่งเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย เขามีบทบาทไม่ใช่เฉพาะกับครอบครัว เขา เขามีส่วนในการที่จะทำโลกนี้ให้เป็นยังไงด้วย ดังนั้นการสอนให้เขารู้จักหน้าที่ รู้จักกตัญญู รู้จักการ say please and thank you appreciate สิ่งต่างๆที่เขาได้รับมาเนี่ย มันเป็นพื้นฐานที่ต้องปลูกฝังอะค่ะ ไม่ว่าจะเจนไหนก็ตาม แล้วถ้าเรามีการบ่มเพาะวัคซีนอันนี้ให้เกิดขึ้นกับเขาเนี่ย
อืม
ปัญหาทางด้านจิตใจหรือว่าพฤติกรรมต่างๆเนี่ยมันจะน้อยลง
ครับ
เพราะฉะนั้นประเด็น ประเด็นมันคือว่าถ้าชุมชนหรือสังคมปัจจุบันเนี่ยมันมีความบกพร่องบางอย่างอยู่ เราหันกลับมาสร้างชุมชนเล็กๆ ยูนิตเล็กๆ ตั้งแต่สถาบันครอบครัว เอ่อ โรงเรียนที่เราเกี่ยวข้องด้วย หรือว่า community บางอย่างที่เราสร้างขึ้นมา ให้มันเป็นจุดที่จะบ่มเพาะ หรือว่าให้เด็กได้มาพักพิงทางจิตใจได้บ้างไหมนะคะ
อืม
คือเด็กทุกคนน่ะต้องการการรับฟัง จริงๆ ตั้งแต่ขวบครึ่งที่เขาเข้ามาก็ต้องการการรับฟังแล้วนะคะ การที่ผู้คนในชุมชนเนี่ยสามารถมี
อืม
active listening อะค่ะ ฟังโดยไม่ตัดสินได้เนี่ย ทักษะเนี่ยเรามาฝึกกันได้ไหม ตั้งแต่เล็กจนโตเลยเนี่ย มันก็จะช่วยไปได้ระดับหนึ่งแล้วนะคะ ชุมชนที่เล็กพูดถึงอยู่เนี่ย
อืม
เอิ่ม มันสามารถสร้างขึ้นมาได้ ถ้ามันไม่มีมันสร้างได้ค่ะ สิ่งที่หายไปเราก็เติมเต็มได้
อืม
อืม ถ้าทุกยูนิตหรือทุก
อืม
ทุกสถาบันร่วมกันทำอันเนี้ยเล็กๆขึ้นมา มันก็จะเกิดพลังขึ้นในการขับเคลื่อนสังคม
ครับ
ดีกว่าไม่มีใครเริ่มทำอะไรเลยอะค่ะ
เล็กมองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พารากอนเนี่ย เล็ก เล็กสะท้อนเห็นไหมครับว่า ปัญหามันเกิดจากอะไรครับ
มันเกิดจากหลายปัจจัย แต่คิดว่ามันต้องมี มีจุดที่เกิดความแตกร้าวหรือปมที่เกิดขึ้นกับเด็กคนนี้ แล้วปมที่เกิดขึ้นน่ะ
อืม
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่วันเดียวเกิดอะค่ะ มันต้องมีการสะสมมาเป็นระยะเวลาหนึ่ง
อืม
หรือว่าความใกล้ชิด การสังเกต การรับฟังเนี่ย มันหายไปช่วงหนึ่งหรือเปล่านะคะ จากคนที่ใกล้ชิดเขา เราไม่พูดถึงแค่พ่อแม่เนาะ เราอาจจะพูดถึงเพื่อนหรือใครก็ตามที่
อืม
ที่เขาสนิทชิดเชื้อด้วย มีใครบ้างไหมสักคนหนึ่งในครอบครัวที่เขารู้สึกวางใจได้ที่จะพูดได้ทุกเรื่อง งั้นอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากว่าถ้า
อืม
เรามี trust น่ะ เชื่อถือเชื่อมั่นกับใครบางคน เราก็จะไปปรึกษาที่คนคนนั้นใช่ไหมคะ แล้วคนคนนั้นน่ะจริงๆ ถ้าเราเป็นพ่อแม่อะ เราอยากเป็นคนคนนั้นของลูก นั้นก็กลับมาที่สถาบันครอบครัวเป็นอันดับแรกเนาะ
อืม
เพราะ foundation มันหนีไม่พ้นน่ะค่ะ ในสถาบันครอบครัวเนี่ย
อืม
มีการสร้างวัคซีนให้เกิดขึ้นกับลูกเราหรือยัง
อืม
ก่อนหน้า ก่อนหน้าเข้ารายการได้มี เอ่อ การคุยกับพี่แพทไว้เล็กน้อยนิดหนึ่งอะนะคะ ว่า
อื
เออทำไม
อ ๆ ๆ ๆ
เล็กเองอะพูดว่าทำไม เอ่อ ลูกใน ลูกปัจจุบันเนี่ย โอ้โฮ เลี้ยงยากมากเลย จริงๆมัน มันไม่ใช่หรอกค่ะว่ายุคไหนอะ ประเด็นมันคือว่าเราใช้พื้นฐานความเป็นแม่ความเป็นพ่อจากจิตสำนึกของเราจริงๆหรือเปล่า
อืม
หรือว่า
อืม
เราเลี้ยงลูกปัจจุบันเนี่ยเพื่อซ่อมแซมสิ่งที่เราขาด สิ่งที่เราไม่ได้เป็น
อืม
แล้วเรามาเติมเต็มด้วยการให้เขาอะมาเติมเต็มความคาดหวังของเรา
อืม
พ่อแม่ปัจจุบันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
อืม อืม
เพราะว่าเรามีลูกกันน้อยด้วย คือ
อืม
ไม่มีจำนวนเยอะๆมาให้เราได้แบบทดแทนคนนี้ทดแทนเราเรื่องนี้คนนั้นทดแทนเรื่องนั้น อาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
อืม
ทุกอย่างอะมันมาถมกับเด็กคนเดียวที่เป็นลูกคนเดียวซะเป็นส่วนใหญ่
อืม
หรือลูกไม่กี่คนที่เรามี งั้น
อืม
บางครั้งเนี่ยความคาดหวังเนี่ยมันฆ่าเด็กโดยไม่รู้ตัวนะคะ พ่อแม่เองก็ไม่รู้ด้วยแหละ บางครั้งไม่ ไม่รู้ตัวว่าตัวเองอะกำลังเอาความคาดหวังของเราอะไปทับถมบน บนเด็ก อัน
อืม
อืม
นี้เป็นฝั่งสถาบันครอบครัว แต่ตัว ตัวเด็กเองก็เช่นกันค่ะ เพราะว่าจริงๆหลายๆคนเราเห็นตัวอย่างมากมายเนาะว่าคนที่เกิดขึ้นในสังคมที่ไม่ดี มียาเสพติดต่างๆ แต่ตัวเขาเองสามารถรอดมาได้ เพราะอะไร เพราะเขาก็มีความเข้มแข็งทางจิตใจ งั้นตัวเด็กเองก็เช่นกัน ก็ต้องพัฒนาทักษะชีวิตเหล่านี้ขึ้นมา จากการเรียนรู้จากคนรอบข้าง จากการเรียนรู้จากสังคมที่ดีๆ มันก็เป็นหน้าที่พลเมืองอย่างหนึ่งของเด็กคนนั้นด้วยนะคะ
อืม
ที่จะต้องดูแลตัวเอง
อืม
แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาด้วย
อืม
งั้นเล็กว่าการที่จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาได้ มันมีหลายมิติที่มันเอื้อ
อืม
แล้ว
อืม
บังเอิญ เอ่อ รูรั่วนั้นน่ะ มัน มันเกิดรูพร้อมกันพอดี มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่บึ้มขึ้นมารุนแรงแบบนี้
อืม อืม
คือถ้ามันมีการอุดรูได้บ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มีคนมองเห็นสักนิดนึงในจุดนึง
อืม
แล้วก็ซ่อมแซมมัน มันก็จะไม่มาถึงบานปลายถึงวันนี้
อืม
อย่างที่ได้คุยกันไว้นะครับ แล้วก็คุณเล็กได้พูด keyword นะครับ ก็คือ active listening เนี่ย แล้วการที่มนุษย์ทุกคนนะครับ
อืม
ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่เนี่ย ต้องการ to be heard นะครับ ว่ามีคนฟังเรา แต่นี้ในกรณีของเด็กเนี่ยนะครับ เวลาที่ไม่มีคนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ไม่มีใครฟังเราเนี่ย นั่นหมายถึงมีช่องว่างในด้านการสื่อสาร และในกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ไม่ว่าเด็กคนนี้เนี่ย จะมีปัญหาทางอารมณ์ทาง จิตเวชหรือว่าไม่มีก็ตามเนี่ยปัญหาว่าขาดการสื่อสารกับที่บ้านเนี่ยชัดเจนมากนะครับแล้วมันก็มีกรณีศึกษามาเยอะอย่างเช่นการที่เยาวชนไป
อืม อืม
กราดยิงเพื่อนตายกันเป็นสิบๆในอเมริกาเนี่ยหลายกรณีในช่วง ยี่สิบ ปีเนี่ยก็จะอ้างว่าได้ยินเสียงสั่งให้ทำหรือว่าถูกหลอนอะไรอย่างเงี้ยแต่เราข้ามตรงนั้นไปเลยนะครับเราจะบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในครอบครัวเนี่ยก็คือการสื่อสารที่ชัดเจน
อืม
ภาษาไทยนะครับมีโวหารว่าน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตายแต่เรามักจะแปลกันผิดนะครับน้ำร้อนปลาเป็นเนี่ยหมายถึงว่าบอกให้รู้ว่าอะไรดีไม่ดีแม้ว่ามันจะสะเทือนใจหรือว่ารับไม่ได้แต่นั่นแหละ
อืม อืม
อืม
จะทำให้ปลามีชีวิตรอดส่วนการที่ปลอบประโลมเอาใจเด็กทุกสิ่งทุกอย่างนั้นคือน้ำเย็น
อืม
เพราะฉะนั้นคนโบราณเนี่ยเขา
อืม
ลุ่มลึกมาตั้งนานแล้วนะครับส่วนมากคนเราจะ
อืม
มองไม่เห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่คิดว่าน้ำร้อนไปราดปลาปลาก็ตายอะไรเงี้ยไม่ใช่น้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตายแล้วพ่อแม่เดี๋ยวนี้โอ๋เด็กขนาดนั้นจริงๆนะครับแล้วเรื่องที่เอา
อืม
อืม
ลูกเป็น trophy เนี่ยพ่อแม่ไม่รู้ตัวอย่างที่คุณเล็กบอกเลยนะครับพ่อแม่เนี่ยไปโฟกัสว่าอยากให้ลูกมีความสุขและลูกจะมีความสุขเมื่อลูกประสบความสำเร็จโดยการชนะไอ้นู่นชนะไอ้นี่เรียนเก่งเกรดดีแล้วเด็กอะโตมาแล้วก็จะเห็นว่าคนดังคนที่ประสบความสำเร็จต่างๆเนี่ยนะครับพูดอยู่ตลอดเวลาว่า
อืม
I miss my childhood คือวัยเด็กมันหายไปอะ
อืม
พออยู่ชั้นประถมก็ไปเรียนพิเศษแล้วอะขอโทษนะ
อืม อืม
ฟังแล้วต้องพูดว่ากูจะบ้า <chuckles>
<chuckles>
คือจะบ้าเหรอนะครับคือคือคิดว่าชีวิตเด็กน่ะมันต้องโตขึ้นมา คำว่า community ที่คุณเล็กพูดถึงเนี่ยนะครับก็คือสภาพแวดล้อมนี่แหละแต่ก่อนก็ถ้าอยู่กรุงเทพเนอะก็เดินเอ่อจากปากซอยอารีไปเจอคลองคูน้ำป้าที่มาตกปลาลุงก็ที่มาเก็บผักตบก็ทักคุยอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้เราทำงั้นไม่ได้นะครับ
อืม
อืม
อ่ายกเว้นอยู่ในชนบทนะเด็กที่ในหมู่บ้านของผมเนี่ยวิ่งออกจากโรงเรียนมาซื้อขนมเนี่ย
ค่ะ
ร้าน ร้านค้าปลีกย่อยก็คุยยังคุยกับเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เดี๋ยวนี้เราไม่มีลักษณะแบบนั้นพ่อแม่ก็ถูกกดดันให้แข่งขัน เพราะว่าเวลาไปร่วมงานเนี่ยลูกฉันเข้าจุฬาได้วิศวะลูกฉันเป็นหมออะไรเงี้ยพ่อแม่ซึ่ง
อืม อืม
กำลังจะตั้งท้องหรือว่ายังลูกเล็กเนี่ยก็เอามาตั้งเป็นเป้าหมายให้ลูกนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องที่ว่าเป็น Triangle อะนะที่คุณเล็กบอกอะ ครอบครัว
อืม
โรงเรียน แล้วก็สังคมนะครับ คือสภาพแวดล้อมเนี่ย จะเรียกว่า community หรือ environment ก็ได้เนี่ย มันสำคัญมากที่จะต้อง
ครับ
อ่า เชื่อมกัน แล้วก็ต้องปรับทุกส่วนนะครับ สังคมเราไม่ได้ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยจะ พ่อ ให้พ่อแม่ ส่งลูกไปให้สภาพแวดล้อมช่วยเลี้ยงเนี่ย มันก็ไม่ไหว ลุ้นตัวโก่งเลยนะครับ ส่วนโรงเรียนเนี่ยก็จะเห็นว่าเรามีแต่ข่าวเรื่องว่าครูเนี่ยทำไม่ดีต่อเด็ก
อืม
แต่ครูที่ดีกับเด็กก็มีเยอะ และเด็กที่ได้ดีเนี่ยนะครับ
อืม
อย่าไปมองเด็กที่ประสบความสำเร็จอย่างขั้นสูงสุด อย่างเช่นการให้รางวัลพ่อแม่ดีเด่น
อืม
ลูกดีเด่น อะไรเงี้ย ให้แต่คนที่มันเกินความเป็นปกติอะ ชีวิตที่มีความสุขคือชีวิตที่ปกติ คนที่ไม่จำเป็นจะต้องดังระดับชาติลงหนังสือพิมพ์ตลอดรา
อืม
เนี่ย
จริง
ค่ะ
การวิจัยต้องไปเก็บข้อมูลจากชีวิตที่ปานกลางนะครับว่าเคล็ดลับของเขาคือยังไง
อืม
เพราะว่าคนที่รวยหลายพันล้านเนี่ย มันไม่มีเครื่องวัดน่ะว่าความสุขแท้จริงอะคืออะไรนะครับ
อืม
อืม
จริงครับ
คือพอพี่แพทพูดถึง เลยย้อนนึกถึงวัยเด็กของเราเนี่ย ไอ้รางวัลที่เราภูมิใจมากอะ
อืม
มัน มันไม่ใช่พวกรางวัลเรียนดีอะ แต่รางวัลที่เล็กจำได้ตลอดเลยอะ คือเราตั้งแต่สมัยเรียนเซนต์โยเซฟ เราจะได้เหรียญอดทนกับเหรียญมีน้ำใจ
อืม
เออ ไอ้ไอ้พวกรางวัลแบบเนี้ย
อืม
สมัยก่อนมันมีเนาะ สมัยเนี้ยไม่รู้มีหรือเปล่า
อืม
แต่ว่ามันมีคุณค่ากับเรามากเลยนะ
อือฮึ อืม
คือ มันอดทนน่ะ มันอดทนที่จะตั้งใจเรียน
อืม
แล้วก็มันมีน้ำใจที่จะแบ่งปัน
อืม
ที่จะติวเพื่อน ที่จะอะไรแบบนี้ มัน มันยิ่งทำให้เราแบบได้ ได้ลับคมของเราใน ในความคิดต่าง
อืม
ๆ งั้น
อืม
อา
การให้ค่าของสังคมเนี้ย แทนที่จะเป็นวัตถุอะ เราควรจะกลับมาที่ เบสิก ใน ส เหมือนในสมัยก่อนไหมว่า กลับมาที่คุณค่าทางจิตใจ คุณค่าของความเป็นมนุษย์น่ะ
อืม
ที่มันจะทำให้เกิด
อืม
Life skill เกิดทักษะชีวิตขึ้นมาได้ แล้วก็จะอยู่รอดได้
จริงๆจริงครับ
ใช่ไหมคะ
จริง จริง
มัน มันเป็นกุญแจสำคัญนะครับ การได้รางวัลเนี่ย
ครับ
แต่มันไม่ใช่เป็นรางวัลที่ทำให้เกิดการแข่งขันระหว่างเพื่อน
อืม
หรือว่าระหว่างพ่อแม่
ใช่ No ไม่
อย่างแต่ก่อนเนี้ยพ่อแม่ที่รู้ว่าเด็กคนไหนเรียนเก่งเนี่ย
ไม่เลย
พอไปเจอพ่อแม่ด้วยกันในงะ โอกาสเนี่ย ก็จะชื่นชมลูกเขาอย่างเต็มใจ แล้วก็ไม่เอาลูกตัวเองเข้าไปแข่ง แต่นี่สำหรับเด็กเนี่ยนะครับ
อืม
การได้รับรางวัลน่ะ อ่า พี่ก็ได้รับรางวัลเหมือนกันนะน้องเล็กน้องวี พี่ได้รางวัลอะไรรู้ไหม เด็กที่เสื้อผ้าสะอาดที่สุดในโรงเรียน
อะไรคะ? โอ้โฮ
คือ
เยี่ยม
คือ
เหรอ
คือ คือพี่ก็จะเป็นแบบว่าเด็กอ้วนอนามัยอะนะครับ
<laughs>
แล้วก็
<laughs>
เสื้อผ้าเนี่ยก็จะ คือมีคนดูแล เพราะฉะนั้นเสื้อผ้าก็ซักทุกวัน
<laughs>
แต่ว่าอย่างที่เด็กผู้ชายหลาย
<chuckles>
ๆ คนนะครับ บ้านเขาที่ต้องทำเองเนี่ย เขาก็อาจจะใส่เสื้อ
<chuckles>
เสื้อ เสื้อ เสื้อซ้ำ ใช่ไหม คอปกก็จะแบบเป็นขี้ไคล
<chuckles>
หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ของเราเนี่ยเอี่ยมอ่องทุกวัน
เออ
แล้วก็มีเสื้อ ช ชั้นในด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเห็นเป็นแบบว่าเหมือนกับเป็นโลโก้อาหารเด็กอะ
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้รางวัลแบบว่า
<chuckles>
<laughs>
เสื้อผ้าสะอาด
ซีอิ๊วขาวตราเด็กสมบูรณ์
อะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
ทุกคนน่ะจะต้องสร้างความรู้สึกที่ให้เด็กอะมี มี self esteem ของเขาว่า ภูมิใจว่าเขาทำอะไรได้
Exactly
อา
ใช่
แต่ว่าไม่ใช่ไปสร้างปมให้กับเขา ช่วงวัยเนี้ยเขาเรียนรู้ผ่านการเล่นน่ะดีที่สุด แล้วก็เราจะต้อง
อืม
encourage เขาให้เขามีความภาคภูมิใจ มี self esteem เกิดขึ้น แล้วเขาจะเห็นคุณค่าในชีวิต แล้วเขาจะไม่ทำสิ่งร้าย ๆ เพราะว่าเขารู้ว่าชีวิตเขามีค่า มีค่ากับตัวเขาเองแล้วก็มีค่ากับคนอื่นด้วย
อืม อืม
ตอนที่เล็กบอกว่าเล็กได้เหรียญอดทนอะไรนี่ ใช่ไหมคะ ครูคนที่เป็นคนพูดอะ
อืม
เล็กจำได้เลยตอน ป. สี่ เขาเป็นคนพูดว่า "เล็กเป็นหัวหน้าห้องที่อดทนมาก แล้วก็ยิ้มสู้ทุกครั้ง พื่ เมื่อ เมื่อมีเหตุเกิดขึ้นในห้อง เพราะเวลาครูว่าทั้งห้อง
อืม
หรืออะไรก็ตามเนี่ย เขาจะเห็นเล็กยืนขึ้นรับคนแรก แล้วก็หน้าตาแบบยิ้มแย้มแจ่มใสไม่ได้โกรธครู"
อืม
อะไรอย่างงี้
อ๋อ
ดูสิ ป. สี่ อะ ยังจำมาถึงจนทุกวันเนี้ย
อืม
ป.
อายุเท่าไรแล้วห้า
สี่อะ
ห้าสิบ พลัส แล้วเนี่ย มัน
อือ
ให้เห็นว่าครูมีบทบาทมากเลยนะ
<chuckles>
แล้วพ่อแม่ล่ะ
มาก
ทุกคนล่ะ คำพูดอะไรก็ตามอะ อย่าคิดว่าเด็กเขาจำไม่ได้ บางอย่างเนี่ยคือเขาจำไปจนชั่วชีวิตเลยนะ
อืม เฮ้ย
กับคำชื่นชมนั้น
มันฝังใจ
ๆอืม
เล็ก <chuckles> Give me five มันฝังใจ
ครับ
เล็กกับผมรุ่นเดียวกันเนาะ เราฝังใจ
อา
เออ
นะ คือแบบว่าสิ่งที่เป็นวีทุกวันนี้เนี่ย มันคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับวีตอนเด็กกับตอนแบบ ตอนเราเป็นวัยรุ่นน่ะ มัน มันคือ
อืม
That's it คือนั่นน่ะ
ค่ะ
อ้าว
คือเป็นแบบว่า foundation น่ะพี่แพท อืม
จะยืน จะยืนยันนะครับว่าเด็กจำได้แน่ เพราะว่ารุ่นพวกเพื่อนพี่เนี่ย เรา Reunion กันสม่ำเสมอนะ แล้วยิ่งเกษียณแล้วเนี่ยมากันเป็นประจำอะ ยังจำครูที่สอนชั้น
อา
อนุบาลและประถมได้เลยนะครับ จำชื่อได้เลยนะ
อืม
ครูสมปอง ครูบุญสวย ครูอะไรอย่างเงี้ย เมื่อครูเนี่ยช่วยสร้างให้เด็กเกิด
ค่ะ
self esteem แล้ว แต่นั่นมัน
อืม
ยังไม่ใช่สารเริ่มต้นตัวเดียวนะครับ
อืม
ครอบครัวเนี่ยการสื่อสารสำคัญที่สุด พ่อแม่จะต้องเข้าใจหลักการนี้ว่าเด็กจะต้องรู้สึกถึงคุณค่าในตัวเอง และคุณค่านั้นไม่ใช่การเรียนเก่ง
อืม
คุณค่านั้นไม่ใช่ว่าจะต้องเล่นเปียโนหรือเล่นไวโอลินเป็นไฮโซ
อืม
อืม
หรืออะไรแบบนี้ เพราะว่าการเล่นอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ มันมีการเรียนรู้อยู่ในการเล่นตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราได้ดูหนังที่พ่อแม่รู้สึกว่า relate ด้วยอย่างเงี้ย อย่างเด็กๆเล่นหมากฮอสใช่ไหม เขาเรียกอะไร checkers อะ อ่าหมาก
อืม
หมากรุก หมากฮอสเก่งอย่างเงี้ย มันก็เป็นลักษณะทางคณิตศาสตร์ทาง planning อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วเรามี
ใช่
อ่า คนที่เป็นเยาวชนนะครับ เก่ง e-sport อ่ะ เป็นแชมป์อ่ะ อย่างเงี้ย แล้วจะไปโทษว่าเกมคอมพิวเตอร์ทำลายเด็กอะไรเงี้ย นี่คือความไม่ถ่องแท้ เพราะว่าหลักการจริงๆ
อืม
ก็คือ สาม อย่างที่คุณเล็กพูดถึงนะครับ นี่พี่เคยได้รับคำขอคำปรึกษาโดยผู้ฟังเนี่ยมาหาคำปรึกษาทั้งที่ เอ่อ พี่ก็ไม่ได้มีลูกเล็กแล้วอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าหลักการที่พูดถึงนะครับ ครอบครัวโรงเรียน แล้วก็ environment ของสังคมที่อยู่ ถ้าอยู่ในเมืองกรุงเทพก็พ่อแม่ก็จับใน อ่า หา community ที่ให้มันเหมาะแล้วสร้างสรรค์กับลูก ถ้าอยู่ในชนบทอย่างพี่เนี่ย ยังไงสภาพแวดล้อมสังคมมันน่ารักอยู่แล้ว เพราะชาวบ้านไม่มีแข่งขันกัน ไม่ดัดจริตนะครับ แล้วก็
อืม
ทางพ่อแม่เนี่ยนะครับ ต้องเปิดใจนะครับ ไม่ใช่ว่าลูกเกิดอะไรขึ้นก็ด่าครู ลูกเนี่ยไปอยู่กับครูโรงเรียนวันละกี่ชั่วโมง
อืม
แล้วก็แต่ว่าพอครูนำปัญหามาเรียนให้ทราบ ก็แตะต้องไม่ได้ แตะต้องลูกไม่ได้เนี่ย มันผิดทั้งระบบเลย เพราะว่า
อืม
เรามีกฎเรื่องสิทธิมนุษยชน ห้ามแตะต้องเด็ก ห้ามตีเด็ก ห้ามนู่นห้ามนี่เด็ก อ่า จะ discipline เด็กให้เข้าใจว่าสังคมต้องมีระเบียบไม่ว่าจะผ่านเสื้อผ้าผมอะไรก็ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องสะเทือนใจครั้งนี้อยากจะให้เป็นบทเรียนหรือว่าเป็นกรณีศึกษาที่ซีเรียสกว่าที่เป็นอยู่ เพราะว่าเรามีการอภิปรายถกกันผ่านรายการวิทยุหรือว่าในการ อ่า conference อะไรต่างๆแล้ว แล้วมันก็หายหายไป
อืมครับ
อยากจะ อยากจะแตะสักนิดหนึ่งว่า สถาบันครอบครัว คือทุกครั้งที่มีเหตุร้ายขึ้นมาในสังคมแบบเนี้ยนะคะ เหมือนเหตุการณ์ที่พารากอนที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นสัญญาณเตือนภัยชัด ๆ เลยว่า ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะมาดูพร้อมกันอย่างเป็นระบบอะค่ะ ทั้งสถาบันครอบครัว ทั้งการศึกษา แล้วก็ทั้งวิธีการของชุมชนในการที่จะประเมิน หรือว่าในการที่จะดูแลซึ่งกันและกันเนี่ยค่ะ ระบบเนี้ยมันจะต้องเกิดขึ้น
อืม
ถ้าเราจะต้องการให้ ให้ Gen Z หรือ Gen Alpha เขาโตขึ้นมา แล้วเขาสามารถประคับประคองโลกเนี้ยให้เจริญต่อไปได้ อย่างเงี้ยค่ะ